สวัสดีครับผมปราณเวทครับ โหราสาระ style ปราณเวทครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีกันย์หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2565 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ตุลาคม ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่ เลข 3 ดาวอังคารครับจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 3 เลข 4 ดาวพุธครับย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในวันที่ 3 และย้ายต่อจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 23 เลข 9 พระเกตครับย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 4 เลข 1 ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 18 แล้วก็สุดท้ายครับเลข 6 ดาวศุกร์ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 21 ตุลาคม ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ ภาพรวมการงานของชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับการงานจะประสบความสำเร็จดีโปรเจกต์โครงการต่างๆก็จะมีความเจริญก้าวหน้าดีครับมีความคืบหน้าดีตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานนะครับสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้ก็คือ ชาวราศีกันมีเกณฑ์นะครับมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งนะครับขัดอกขัดใจหรือผิดใจกันนะกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในที่ทำงานหรือคนที่เราติดต่องานด้วยนะครับโดยเฉพาะ เป็นคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติก็ได้นะครับที่จะมีปัญหากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเนาะเรื่องการพูดจาการแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะการพูดจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบต้องระมัดระวังมากๆครับสำหรับเดือนนี้เพราะมีโอกาสที่เราจะไปกระทบกระทั่งหรือไปทำให้คนอื่นผิดอกผิดใจกับเราได้นะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะครับ การเงินของชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเข้าไปทางที่ดีนะครับยังคงมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแต่ก็มีบางช่วงบางตอนนะครับบางเวลาการเงินเนี่ยเหมือนจะดีนะเหมือนจะได้แต่ก็มีเหตุที่คาดเคลื่อนเลื่อนออกไปนะครับอาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะบางช่วงนะครับบางช่วงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะในช่วงปลายเดือนนี้นะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับการเงินก็จะดีขึ้นครับและก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยนะครับ ส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้วันที่ดีได้แก่วันที่ 13 ถึง 20 22 ถึง 27 นะครับส่วนทิศที่ดีมี 3 ทิศครับได้แก่ทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือและก็ตะวันออกเฉียงใต้นะครับบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคู่ครองเพศตรงข้ามนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นผู้หญิงครับที่ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้านะครับเป็นคนอารมณ์ดีพูดจาเก่งนะพูดเก่งนะครับ ส่วนทางด้านความรักนะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับนะ โดยรวมแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ หวานนะไม่ได้หวานกันมากนักนะครับแต่ก็จะรักกันดีมีความสุขครับนะส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้นะมักจะเป็นคนที่มีอายุต่างกันเนาะนะครับไม่มากกว่าก็น้อยกว่านะครับก็อยู่ในช่วงระหว่าง 5-7 ปีนี่แหละนะครับนะและอาจจะเป็นคน ต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติก็ได้ครับนะสำหรับคนโสดนะ ครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคม 2565 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ